เล่นไป เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ กับเกม Ruined King นะครับทุกคนเกมนี้เป็นหนึ่งใน League of Legends Story แล้วกันนะครับ อะไรทำให้ผมเล่นเกมนี้ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าซีรีส์เรื่อง Arcane นะครับ และเกมนี้ผมจะมารีวิวพูด ไม่ได้เชิงรีวิวมาแบบ First Impression กันแล้วกันนะครับ จริงๆเกมนี้ตอนประกาศตอนแรกเขาบอกว่ามันจะมีซับไทยหรือ interface ไทยนะครับ แต่ว่าเราได้ถอดออกไปน่าจะเป็นปัญหาทางระบบและจะตามมาภายหลัง ก็เป็นเนื้อเรื่องของ Ruined King นะครับ Rune Ruined King อะเรียก Ruined King แล้วกันไอเราต้องไปกำจัด Ruined King กับเหล่าแชมเปี้ยนที่เรามีนะครับ ตอนนี้ผมก็เล่นไปประมาณหนึ่งแล้ว เดี๋ยวไปเราไปดูรูปแบบเกมคร่าวๆกันดีกว่า ตัวละครมันจะมีหกตัวมั้งตอนตอนเล่นครั้งแรกมันจะมีแบบว่าคลิปเปิดตัวเขาเรียกซีนเปิดตัวของตัวละครตัวแรกที่เราจะได้เล่นนะเราจะได้ไปเล่นไอ้ปืนคู่ผมจำชื่อมันไม่ได้อ่า มันจะเป็นลูกสาวของกัปตันเรือแล้วเหมือนว่ากัปตันเรือ ฆ่าแม่มันแล้วมันก็มาฆ่ากัปตันเรืออะไรประมาณนี้แหละผมจำเนื้อเรื่องไม่ได้แล้วแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นตัวที่สองที่เราจะได้เล่นเนื้อเรื่องมัน รูปแบบเกมอันนี้คือแบบว่า เราจะได้เดินไปเดินมานะ Interface Ability อะไรประมาณนี้คือเราต้องเดินไปเดินมาตามฉากอย่างเงี้ยครับทีนี้เราต้องไปตรงนี้เนาะตอนนี้ผมค้างไว้ อารมณ์มันจะ top down แต่ว่าเนี่ยครับ ตอนต่อสู้อ่ะเราจะได้ต่อสู้เป็นแบบว่า
I have no fear.
เป็นแบบ turn based นะครับอารมณ์แบบว่า เกม Spin Off นะครับเราเลือกเป็นแบบเราเลือกว่า เราจะใช้ท่าโจมตีอะไรถึงคิวเราอันนี้เป็นแท็บบาร์คิวนะครับว่านี่ตัวละครนี้ต่อไปก็จะเป็นตัวละครเราอีกตัวหนึ่งที่อยู่ด้านบนแล้วก็จะเป็นตัวละครเราที่อยู่ด้านล่างแล้วก็จะเป็นตัวโจรที่เราเจอสองตัวนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบ range skill range ก็คือ skill ที่จะเสีย mana point ส่วนตัวนี้จะเป็น instant ก็คือโจมตี damage ธรรมดาครับแล้วก็ โจมตี damage ธรรมดาไป
Let me show you how to do it.
อะไรอย่างนี้ งอจำหน้าการ์ดไม่ค่อยจะได้ครับ จะเลือกการโจมตีได้ gameplay ก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไร ยากมากมายนะครับ ช่วงแรกๆก็จะเล่นง่ายครับมันตีเรากระจอกยังไม่เจอพวกบอสอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ซัดมันรัวๆเลยครับ ไม่ต้องเลือกอะไรเลย ซัดตามคิว ตามแท็บบาร์การ์ด โอเค แล้วแล้วมันก็อืม <laughs> ผมโดนเขาแล้วไงแล้วก็จะมันจะมีเรื่องของการไล่ skill เนี่ยครับ พอไล่ไปมันจะข้าม มี skill heal skill ไล่อะไรอย่างงี้เนาะ combat การต่อสู้ก็ประมาณนี้ครับไม่มีอะไรยุ่งยาก ชวบมาผมจัดการมันเรียบร้อยฮะ สนุกนะครับ เป็นอารมณ์แบบว่าเราได้รู้เนื้อเรื่องของของแบบ League of Legends เพิ่มสำหรับใครที่เป็นสาวกพวกแชมเปี้ยนพวกนี้นะครับแล้วเราก็ต้องเจอสู้กับมันอีกเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกอย่างหนึ่งก็คือท่าไล่เดี๋ยวก่อนขอใช้ skill พวกนี้ก่อนต่อยอุ้ยติด critical ด้วย โอเค ยังเป็นลูกกระจอกเราอยู่ อันนี้ครับท่าไล่อ่า นี่เห็นไหมทุกคนสังเกตนะครับ tab bar ผมจะเลื่อนไปตรงนู้น อันนี้ถ้าอย่างนี้ผมจะตีอยู่ตรงนี้ แต่ถ้าผมใช้ skill ไล่ปุ๊บเนี่ย tab bar มันจะเลื่อนไป เพราะว่าคิวในการออกเอฟเฟกต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะ เนี่ย มันจะหยุดตีไป ถัดจากไอ้พวกนี้ตีเราเสร็จผมก็จะได้ออก skill นั่นเองครับ นี่ นั่นแหละ เป็นที่มาของท่าไล่นะครับ แต่เราก็ตีปกติไปได้นะครับ เพื่อความเท่ อุ๊ย <laughs> โดนต่อยโดนต่อยหน้าหงาย เย้สวย เท่จัดบอกเลย บอกเลย จริงๆผมก็อยากให้มันเป็นเกมแนวแบบว่า อาร์ พี จี จ๋าๆอยู่นะครับ แบบ feel Diablo ครับ แต่ว่าค่ายค่ายนี้เขาก็มีแผน Project F นะครับ ถ้าใครอยากเล่นแนวนั้นที่เป็นมุมภาพอย่างนี้ก็จริงๆเขามีแผนจะทำอยู่นะครับ เราไปกันต่อเลยดีกว่า เราเล่นประมาณนึงนะ วันนี้มาเล่นให้ดูแล้วกันนะครับ เราจะไม่เรียกว่ารีวิว อ่า เราสามารถฮิวตรงนี้ได้ครับ อ่า ไปฮิวทั้งกรุ๊ปเลย โอเค เรียบร้อย ฮิวเรียบร้อย แหมได้ achievement ใช้ยาสิบด้วย อ่า เราเดินเลยจุดที่เราต้องไป อ่า วิ่งไว ปึ๊บ อ่า เราจะไปกันไวๆนะฮะ <laughs> โอ้ สวยนะ ภาพมันสวยมากๆเลย อ่า แล้วนี่ในเรื่อง Peace Don ยายาอ๋อ นี่นี่อีกตัวหนึ่งที่เราจะได้เล่น
So afraid, so alone.
บัตซันกัปตัน
But soon, Captain, you'll be crossed off my list. And you won't feel a thing ever again.
อื ม
What list? I, I, I've never seen you before in my life. I, I'm not even a captain anymore. I haven't sailed in years. Please!
เมื่อกี้มันพูดว่าอะไรนะผมผม
Abomination.
อ่านไม่ทัน
Face the Kraken priestess if you dare.
<laughs> บางอันผมแปลไม่ทันไง
Hmm.
อืมฆ่าคุณน่าจะสนุก
Killing you
แต่ไร้ความหมาย
would be fun,
อ่า
but meaningless.
<laughs> มันเตะล่วงไปเลยอ่ะผมแปลอันนั้นไม่ทัน
No.
no
Forsaken One, do you think I am offering you a choice?
ทุกท่าน คิดว่าฉันเป็นเสนอทางเลือกให้คุณ อ่า เสนอทางเลือกอะไร สู้กัน อ๋อ สู้กัน แต่จริงๆตัวเนี้ยมันหนึ่งในตัวละครที่แบบว่าช่วงต้นนะ นี่ไง โห สวยจัด โอ้ มันฆ่าเพื่อนเราเลยอ่ะ เอาละ บอส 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 เราได้สู้บอส เอาละ เอาต่อยปกติก่อน โอ้ย อาจปกติเอามันเอาคืนแล้ว อือหือดีนะมันยังตีแค่สามเอ็ด ผมต้องใช้ท่าที่มันรุนแรงกว่านี้แล้ว สี่สิบหก damage แล้วตัวนี้ก็ต่อยไปก่อน โอเค ไหวไหม ได้อยู่ นี่ โดน ผมต้องฮิว ฮิวลูกพี่ ฮิวลูกพี่ก่อนเลย แล้วก็ลูกพี่ก็ สี่สิบหก damage เหมือนเดิม
I will show you the way.
โอเค ปั๊ม สวย สวยครับ นี่ก็ต่อย โอเค ยังได้อยู่ โอเค เราซัดมันรัวๆแล้ว ตอนนี้ แต่ว่าเราสู้ได้ การเราสู้ได้อยู่ สวย ชนะ มันฆ่ากันเรื่องอะไรนะ เมื่อกี้ผมแปลไม่ทัน <laughs> อุ้ย level up เลยครับผม จริงๆมันมีพวก ability หรือ skill ให้อัพนะ ผมยังศึกษามาไม่หมด โอเค ไปกัน ต่อ
Now face the test of the Mother Serpent.
อ่า คือ เหมือนอันเนี้ย
You will not survive her judgment.
ต้องไปเผชิญหน้ากับแม่งูนะครับ เพื่อเพื่อบททดสอบคำพิพากษาของเจ้าตัวนี้
I... What did you do to me?
คุณทำอะไรกับฉัน
This cannot be. You are found worthy, but you are a monster.
ไม่สามารถดูดคุณได้แล้วคุณคือสัตว์ประหลาดอะไรเนี่ย
What are you trying to show me?
คุณกำลังพยายามแสดงอะไรให้ฉันเห็น
The Shadow Isles.
เกาะเงางั้นเหรอ
Gangplank.
โหสวยแก๊งก็อันนี้แก๊งแพงนะเป็นแบบโจรสลัด
A great test.
แล้วก็การทดสอบอะไรสักอย่าง อันนี้ตัวเนี่ยตัวที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ เป็นตัวแรกที่ผมได้เล่นแต่ผมไม่ได้อัดไว้นะ
Truth bearer.
เทเบต พระเจ้า
Goddess,
โอ้ ช่วยให้ฉันเข้าใจสิ่งนี้ที
help me understand.
Priestess, are you hurt?
How did the drowned one escape us?
เจ็บ ไหม
The goddess favored him.
เทพธิดาโปรดปรานเขาฉันไม่เข้าใจ
I do not understand.
อะไร เทพธิดางูอะไรสักอย่างครับ เหมือนโปรดปรานเจ้านั่น
You are the truth bearer. The mother serpent's will flows through you.
Perhaps you need rest.
I need no such thing. Return to the village. I will join you soon.
กลับเข้าหมู่บ้านฉันจะเข้าร่วมกับคุณ เหมือนแบบว่าเขาเป็นเทพยานะ เหมือนแบบทำนายหรือกำลังพูดถึงบททดสอบอะไรสักอย่างเมื่อกี้เบ
Welcome.
ทับเบเรอร์
Elder, I seek guidance.
ฉันขอคำแนะนำ
Speak, child. Tell me what troubles you.
พูดนะลูกบอกฉันว่ามีปัญหาอะไร
I sought to purge Bilgewater of a great threat,
ฉันพยายามที่จะกำจัดไบเวเตอร์
an enemy whose shadow spreads fear and stagnation in the streets.
จากการที่ คุกคามครั้งใหญ่ ศัตรูที่เงากระจายความกลัวและความซบเซาใน
Yes,
ถนน
such is your charge, and you do it well.
ใช่ เธอทำได้ดีมาก
But this Blood Harbor Ripper, I tested him,
แต่คนนี้ฉันทดสอบเขาแล้วและเทพธิดาพบว่าเขา
and the goddess found him worthy.
คู่ควร
Curious indeed.
อ๋อ ไอคนเมื่อกี้นะ เหมือนแบบว่าเขาทดสอบแล้วเหมือนแบบ
It makes no sense.
เทพธิดาไม่ได้ทำ
He is no living man,
อะไรเขามันไม่สมเหตุสมผล เขาไม่ใช่คนที่มีชีวิต
and the unliving are shameful to our goddess.
และคนไม่มี ชีวิตก็คือ น่าละอาย เขาผ่านการ
How could he possibly pass the test?
ทดสอบของเธอได้อย่างไร
I have worked so hard to interpret her will,
ฉันได้ทำงานหนักเพื่อเจตจำนงของเธอ
but this seems wrong.
แต่นี่ดูเหมือนผิด ฉันไม่ควร สงสัยในเทพธิดา
I should not doubt the goddess.
แต่ตอน นี้ฉันกังวลและหลงทางมาก
But now I worry I have lost my way.
<laughs> บางอันผมแปลผิดนะผมบังคับบางศัพท์มันยากผมแปล
My child, a mother serpent's will flows through all things.
ไม่ทัน เจตจำนงของแม่งูไหลผ่านทุกสิ่ง เท่านั้น
Only when we follow our desire does the universe flow to our destiny.
เมื่อเราทำตาม ปรารถนาของเราจักรวาลจะไหล เข้าหาโชคชะตา เปิดตัวเองสู่ความเป็นไปได้ทั้งหมด และปล่อยให้เส้นทาง
Open yourself up to all possibilities and let the path present itself.
นำเสนอตัวเอง อ๋อ มันเป็นอารมณ์แบบว่า
But
บอกถึงเจตจำนงของแม่งูไอ้ลูกตุ้มอันนั้นนะ
have I misjudged her will?
แต่ฉัน
If this monster is worthy,
ตัดสินความประสงค์ของเธอผิด ไปหรือเปล่า
have I been wrong about others?
ถ้ามอนเตอร์ คู่ควร
If I gave the goddess's blessing to those who did not deserve it,
อืมอ่ะ อ่าน ไม่ทัน อ่านไม่ทัน ถ้าฉันให้พรเทพธิดากับคนที่ไม่สมควรได้รับมัน
that would blasphemy.
น่าจะเป็นการ ดูหมิ่นบางทีฉันควร
Perhaps I should renounce my position
ละทิ้งตำแหน่งของฉันในฐานะผู้ถือความจริง
as truth-bearer.
Illaoi, I will not entertain such nonsense. I have taught you the ways of Nagakabouros since you were a child.
ฉันจะไม่รับเรื่องไร้สาระเช่นนี้ ฉันได้ สอนคุณในวิถีนากาคาบูรอสตั้งแต่ยังเป็นเด็ก
You are strong, and the goddess's will flows through you.
คุณแข็งแกร่งและ น้ำพระทัยของเทพธิดาจะไหลผ่านคุณ
Trust your judgment.
เชื่อมั่นคำตัดสินของ
But what if I'm wrong?
คุณ
The vision I saw, the black mist consumed everything.
แต่ถ้าฉัน ผิดล่ะนิมิตที่ฉันเห็น
Something terrible is coming, and I cannot afford uncertainty.
บางสิ่งน่า กลัวกำลังมา และฉันไม่สามารถจ่าย แบบว่าไม่สามารถ
The goddess sent me the vision, but
ทำสิ่งที่ไม่แน่นอนนั้นได้นะ
I still need more. I need her guidance.
เทพธิดาส่งนิมิตมาให้ฉัน แต่ฉันยังต้องการอีก ฉันต้องการเธอคำแนะนำ
Only the goddess knows what destiny awaits.
ต้องการคำแนะนำจากเทพธิดา
It is not my place to instruct
มีเพียงเทพธิดาเท่านั้นที่รู้ว่าโชคชะตากำลังรออะไร
you. You must find your own.
อยู่ไม่ใช่ที่ของฉันที่จะสั่งสอนคุณไม่ใช่หน้าที่ของเขา
The stakes for Bilgewater are too high.
เฮ้ แปลไม่ทันแล้ว
I need to be certain in my course of action, yet
เงินเดิมพัน สำหรับ ไบวอเตอร์สูงเกินไป
I have so many questions.
ฉันต้องมั่นใจตัวฉันแนวทางปฏิบัติ แต่ฉันมีคำถาม
Then ask them.
มากมาย
It is in seeking these answers that you alone find truth where others cannot. But
คือการถกเถียงกัน เรื่องเทพธิดาบอกอะไรกับ
also find patience, truth bearer.
Elder, I...
เจ๊ผมยาวนะครับ อิลาโออิ
Yes.
ความอดทน
Patience.
ข้าพเจ้า จะใคร่ครวญถึง
I will reflect on what has passed
สิ่ง ที่ล่วงไปและมีความ หวัง
and hope a path presents itself.
โอเค
Priestess, hurry. There's something you must see.
อารมณ์แบบว่าเมื่อกี้สรุปง่ายๆเลยกัน เรื่องของไอ้เทพธิดาแม่งูในลูกตุ้มมันนะครับ เหมือนเห็นภาพนิมิตอะไรบางอย่างจากไอ้กัปตันเลือดคนนั้นนะ เขาเหมือนเป็นผู้ถูกเลือกอะไรสักอย่างหนึ่งตอนนี้ บางอันผมเปไม่ทันอ่ะ แล้วผมสับสนในเรื่องอยู่ก็ขออภัยนะครับ ยังไงตอนเป็นซับไทยมาทีผมเล่นเล่นและทำความเข้าใจกับมันให้ทีครับ โอ้ไร เจอสัตว์อะไรวะเนี่ย
That is quite a man.
That is quite a man
This is Elawi. She's our champion, our truth bearer.
แชมเปี้ยนเห รอ
It is an honor to meet you. I am Brom of the Freljord.
เป็นเกียรติที่ได้ พบคุณบารัม
The Freljord. You've traveled far.
The Frere
My men say they pulled you from the water.
They showed me great kindness.
Walk with me. I am curious to hear more of your story.
อ๋อมาเจอนี่นี่นี่ตัวนี้ก็ได้ได้เป็นพวกเดียวกับเรา ไอ้ที่ถือโล่เมื่อกี้นะ เหมือนเราจะได้เล่นด้วย มันมีหกตัวละครมั้งในหน้าปก อ่ามีเรื่องราวแล้ว
A great sickness has come to the Freljord. It has claimed the lives of many children.
เป็นเรื่องราวของไอ้ตัวนี้นะ นักรบถือโล่
Braum, it's really you.
Yes, and look, I have brought a friend. Be brave and take good care of him until I return.
เนี่ยสั่งให้เจ้าปีศาจตัวเล็กๆดูแล
Rest now.
เด็กๆ
Brom will find a cure for this. You have my word.
Braum, you promised the impossible.
พร้อม
Your heart is pure,
เป็นไปไม่ได้หัวใจของคุณบริสุทธิ์แต่ความเจ็บ
but the sickness is spreading.
ปวดกำลังแพร่กระจาย
For Brom, nothing is impossible.
อ๋อเหมือนแบบว่าโรคภัยไข้
The Freljord is my home.
เจ็บแพร่กระจายในหมู่บ้านของ เขา
These people are my family. Tell me, what must I do?
ครอบครัว เขานะ เขาต้องออกเดินทาง
When I was a boy, my father spoke of a place called the Blessed Isles. There, they possessed water
อ๋อมันออกเดินทางเมื่อ
which was said to cure any illness.
ตามหา น้ำอะไรสักอย่างในเกาะวิเศษ
But now, that place was destroyed by the Black Mist.
น้ำสวรรค์นะ ยาวิเศษอะเพื่อรักษา
Shadow Isles, they call it now.
คนในหมู่บ้าน หรือครอบครัวของมันนะ ประมาณนั้น
Dangerous, even for you. Who knows if that water even exists?
แต่ว่าการเดินทางไปมีทั้งหมอก
Sometimes a story
น่ากลัวแล้วก็อันตราย
just a story.
แล้วก็ไม่มีใครรู้ว่ามันมีอยู่จริง ไหม
Brom will return with this blessed water. Then think of the stories we will tell.
อันนี้ออกเดินทางอะแล้วก็เพื่อไปหาน้ำน้ำศักดิ์สิทธิ์อันนั้นนะ เนี่ยเดินทางมาแล้ว เปิดตัวของตัวละครแต่ละตัวอยู่นะช่วงนี้ที่ผมเล่น โลจมน้ำไปเลยเหรอ <laughs> อีบ้า นี่มันละโอ้ยสวยจัดจัด ยังไงครับ เกิดอะไรขึ้น อ๋อเป็นแบบเล่าภูมิหลังของเจ้าตัวนี้ก่อนมาเจอ กับ
You fought the Black Mist. Are you sure?
อ๋อ คุณต่อสู้กับแบ็ค
Yes,
แบ็กมิดเออ
and I will happily do so again.
หมอกหมอกหมอกทมิน ผมเรียกหมอกทมินแล้วกัน
Uh, once I find a bigger boat. In the battle with the mist, my shield was lost. It is very valuable to me. I will do whatever I must to recover it.
คือในการต่อสู้เมื่อกี้ แล้วมันก็มาโผล่ที่นี่
Allow me.
โล่ของมันหาย ไปเลยเหลือ
We come with a message from Captain Fortune.
โล่แค่ นี้ครับ
We ain't looking for a fight.
นะ บรามาไปต่อสู้กับหมอกหมอกทมินมา
Well, what is the message?
She requests an audience. She says, well, she says the Black Mist has returned.
หมอกทมินกลับมาแล้ว
What?
The Black Mist, it has returned.
Thank you, Bram.
อืม Thank you Bram
She'll be expecting you. Come with us.
เชลกำลังรอคุณอยู่
I know the way.
โอเค
My friend, it seems fate has brought us together.
หมอก ทมินกลับ มานะครับหมอกทมินไม่รู้ว่าแปล ไทย เขาจะแปลว่าหมอกทมินเหมือนผมหรือเปล่านะ
This is not your fault. As Truthbearer, it is my sworn duty to push back the mist. Yet, your arrival here is no coincidence. This much I know. Perhaps it is the sign I was looking for.
By helping you face the mist, I may learn more of the cure I seek, and repay your people's kindness.
Your desire is strong. I will not stop you. Let us see what Sarah Fortune knows.
คือเหมือนไอ้บรามจะมาช่วยต่อสู้นะครับ เพื่อจะตามหาโล่ด้วย แล้วก็ จะตามหายาด้วย อันนี้ก็เป็นประวัติของบรามนะครับ เป็นสาย buff สายสาย defense นะครับ role ของเขา อุ้ยเจ้าตัวน้อยตัวนี้น่ารักมากเลย ประมาณนี้นะ คร่าวๆอันนี้ได้เป็น skill แล้วก็ ทำอะไรได้ใน dungeon โอเคครับ คุณผู้ชมผมก็เล่นไว้ประมาณนี้ดีกว่า เพราะว่า บางเนื้อเรื่องผมแปลไม่ทันแล้วแบบว่ามันจะทำให้แบบการดูของคุณผู้ชมจะงงๆนะครับ แต่คร่าวๆจากที่ผมเล่นมานะ เอาสรุปเนื้อเรื่องกันเลยดีกว่า เนื้อเรื่องมันจะเป็นประมาณว่า king คนหนึ่งไอไอไอ scene เปิดก่อนจะมาเป็นพวกตัวละครพวกนี้นะครับ มันจะมี king คนหนึ่ง queen ของเขาตายแล้วเขาพา queen ของเขาไปที่น้ำศักดิ์สิทธิ์ไอที่ บรามมันจะไปหาน้ำศักดิ์สิทธิ์มาเพื่อรักษาโรคคนในครอบครัวของมันนะ คือน้ำศักดิ์สิทธิ์นะมันเอาตัวควีนของเขาไปเหมือนกลายเป็นปีศาจเป็นหมอกทมิฬอะไรเกิดขึ้นมานั่นเองนะครับแล้วก็เคยมีหมอกทมิฬเมื่อก่อนแล้วก็ถูกสะกดเอาไว้ แล้วทีเนี้ยเหมือนปีปัจจุบันมีใครก็ไม่รู้ไปดึงดาบที่สะกดหมอกทมิฬเอาไว้ครับออกมาแล้วตอนนี้หมอกทมิฬกำลังจะกลับมาก็คือแม่หมอเอาง่ายๆเป็นแม่หมอตามล่าความเชื่อเกี่ยวกับหมอกทมิฬอยู่แล้วอันนี้ก็จะมาช่วยในเรื่องของสู้กับหมอกทมิฬนั่นเองนะครับภาพก็จะเป็นประมาณนี้นี่นี่มี skill โล่ให้เราใช้เล่นดูเล่นๆนะครับประมาณนี้คร่าวๆนะครับสรุปเนื้อเรื่องของช่วงต้น ช่วงแบบช่วงเปิดในตอนนี้ผมได้เจอกับสามตัวละครแล้วเดี๋ยวอัปเดตถ้ามีซับไทยมาเดี๋ยวเรามาเล่นกันเต็มที่อีกทีเพื่อข้อมูลเนื้อเรื่องที่ไม่ผิดพลาดแล้วกันนะครับช่วงนี้ผมก็อาจจะเล่นไปนัวๆไปก่อนเพื่อรู้ระบบเกมมากขึ้นนะครับว่ามันมีอันนี้ ability up ยังไงหรือว่าจะกระเป๋าใส่อาวุธหรือว่าจะ enchant ซ่อมตีบวก power อะไรยังไงต่างๆนะครับมีอะไรมากมายให้เราได้ทดสอบเล่นนี้หน้าตาของตัวร้ายการแพ้ทางการแพ้อะไรต่างๆครับคุณชื่นชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กด Subscribe กันได้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมจะมีเกมอะไรมาเล่นให้ดูกันหรือว่า Diablo ก็ฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ